จำเป็นต้องเจอกันในระดับ ประเทศเนาะเจอกันในระดับภูมิภาค อันนี้น่าจะดีกว่านะครับ ซึ่งเราก็จะ เห็นว่า ช่วงที่ผ่านมาเราก็ให้ความสำคัญกับงานสร้างพรรคงานสมาชิกพรรคมากขึ้น นะครับ ไม่แค่นั้น เนาะงานที่จะเป็นการเสริมศักยภาพของคนทำงานนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรม นะครับให้กับ ตัวแทนสมาชิกพรรค จัดอบรมให้กับ ไม่ใช่แค่สสนะครับตอนนี้เราขยายการฝึกอบรมไปยังผู้ช่วยสสแล้วด้วย นะครับหลังจากนี้นะครับก็คงจะมี กระบวนการแล้วก็หลักสูตรการเพิ่มศักยภาพของทุกองค์คาพยพในพรรคเนี่ยมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า คุณภาพในการทำงานถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ นะครับที่ทำให้พวกเราได้รับความยอมรับ ในการทำงานจากพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงเป็นรากฐานสำคัญที่ ทำให้เรามีความเข้มแข็งนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนพร้อมแล้วก็ส่งสัญญาณนะครับ เอาเริ่มเลยนะครับผมคิดว่าก็สวัสดีพี่น้อง พรรคก้าวไกลเป็นทางการอีกครั้งจากทั่วประเทศครับ ขอ ขอต้อนรับ นะครับทุกท่าน ทั้งตัวแทนสมาชิกพรรคในแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัด นะครับแล้วก็จากสาขาพรรคทั่วประเทศนะครับซึ่งมีการขยายตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างรวดเร็วหลังการเลือกตั้งนะครับสวัสดี ทั้ง คณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ผู้แทนราษฎรในนามพรรคก้าวไกลทุกท่าน รวมถึงสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทุกคน นะครับที่มาร่วมกันในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ในปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการประชุมใหญ่ครั้งแรก ต้องเรียกว่าสามัญครั้งแรกนะครับ สามัญครั้งแรกก่อน หลังการเลือกตั้งใหญ่นะครับในปีที่แล้วเนี่ยเรามีการประชุมใหญ่วิสามัญนะครับด้วย ความจำเป็นของสถานการณ์นะครับก็มี มีการประชุมใหญ่วิสามัญไปแล้วนะครับแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมสามัญครั้งแรกหลังการเลือกตั้ง นะครับ ปีนี้นะครับนับตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่และเป็นการเปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกล นะครับ เรามีความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญมากๆนะครับ สิ่งที่ ถือว่าพวกเราได้ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันทุกองค์คาพยพ ในการทำงานอย่างหนัก นะครับ ตั้งแต่ระดับพื้นที่นะครับไปจนถึงระดับชาติและสามารถพิสูจน์ ตนเองให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นผลสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้เราประสบ ความสำเร็จที่สุดในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ผ่านมา ด้วยการชัยชนะในการเลือกตั้งเป็นพรรคอันดับที่หนึ่งด้วยจำนวนสส หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่ นะครับถือว่า เป็นความสำเร็จของพวกเราทุกคนนะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรคต้องขอบคุณทุกคนนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่และ ไม่ได้มาในวันนี้นะครับอีกครั้ง ที่สำคัญ หลังการเลือกตั้ง นะครับทุกการสำรวจ ความนิยมความเห็นของพี่น้องประชาชนต่อพรรคการเมืองและ เกี่ยวกับตำแหน่งผู้นำประเทศที่ประชาชนอยากเห็น ความนิยมความยอมรับของพวกเราที่ได้รับจากพี่น้องประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีแผ่ว นะครับจนวันนี้ นะครับ นักวิเคราะห์การเมืองผู้สังเกตการทางการเมือง มีความเห็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลเราจะเป็นพรรค ที่ครองความนิยมของพี่น้องประชาชนเป็นอันดับหนึ่งอีกแน่นอนในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ประเด็นสำคัญ ที่ผมอยากจะสื่อสารกับพวกเราในวันนี้ นะครับไม่ใช่ สิ่งที่พูดขึ้นเมื่อกี้นะครับผมคิดว่าประเด็นสำคัญคือผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาประกอบกับผลสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน หลังการเลือกตั้งมันสะท้อนอะไร สิ่งสำคัญมากๆที่ผมอยากจะสื่อสารกับพวกเราคือ มันสะท้อนว่า การเมืองแบบอนาคตใหม่ การเมืองแบบก้าวไกลนี่แหละคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการ การเมืองแบบก้าวไกลที่ ก่อนหน้านี้สังคมไทยไม่เชื่อ ว่าจะสามารถประสบความสำเร็จ ได้ในการเมืองไทยที่เป็นจริง ก่อนหน้านี้สังคมไทยไม่เชื่อ ว่าการเมือง ที่ ไม่ใช้อำนาจไม่ใช้อิทธิพลไม่ใช้ระบบอุปถัมภ์ รวมถึงไม่ใช้เงินทอง ในการซื้อเสียงจะสามารถชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งได้ในประเทศนี้ แต่ผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ได้ทำลายเพดานความความคิดนี้ไปแล้ว นะครับ วันนี้สังคมไทยเชื่อแล้วว่าการเมืองแบบก้าวไกล ที่ให้ความสำคัญกับการทำงานความคิด การนำเสนอนโยบาย การเมืองที่ทำงานแบบตรงไปตรงมา เน้น คุณภาพ การเมืองที่เกิดจากพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนอย่างพวกเรานี่แหละ ช่วยกันสร้างคนละไม้คนละมือ มันประสบความสำเร็จได้จริงๆในการเมืองของไทย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการเมืองไทยและสังคมไทยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และ เมื่อความคิดความเชื่อและความเป็นจริงได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันหมายความว่าวันนี้ พี่น้องประชาชน เห็น และเชื่อมั่น มีความหวัง ว่าเราสามารถร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศของพวกเราได้ในแบบที่เราเคยฝันไว้ในอดีต ผ่านการเมืองในระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จที่พวกเราได้ทำร่วมกันในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ผ่านมานะครับ ดังนั้น ในสถานการณ์ที่ พวกเราปฏิเสธไม่ได้ว่ากำลังเผชิญพายุใหญ่ ในทางการเมือง นะครับ ในสถานการณ์ ที่เรากำลังเผชิญพายุใหญ่ในทางการเมือง คลื่นลมกำลังแรงใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะหวั่นไหว หลายคนอยู่ในพื้นที่ทราบดีว่าพี่น้องประชาชนถามไถ่ทุกวัน ว่าจะเป็นอะไร นะครับแล้วก็แสดงความให้กำลังใจนะครับแล้วก็มีความกังวล กับ พรรคของพวกเรา แต่ถ้า เราย้อนคิดในสิ่งที่ผมได้พูดไปในช่วงแรกนะครับ เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันมาไกลมากแล้ว นะครับไกลเกินกว่าที่การเมืองแบบก้าวไกลจะถอยหลังหรือพ่ายแพ้แล้ว ดังนั้น ในสถานการณ์ที่เผชิญคลื่นลมแรงแบบนี้ ผมยืนยันว่า พวกเราไม่มีอะไรต้องหวั่นไหว เพราะคนที่หวั่นไหว คือคนที่จะอยากจะทำลายพรรคก้าวไกล คนที่หวั่นไหวไม่ใช่เรา แต่คนที่หวั่นไหว คือคนที่อยากจะทำลายพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนต้องการ แต่ผมยืนยันว่า มาถึงวันนี้ ไม่มีใครสามารถ ทำลายความคิดความเชื่อและความหวังของพี่น้องประชาชนได้อีกแล้ว ไม่มีใครสามารถทำลายและหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย ได้อีก มองแบบนี้มองไปข้างหน้า ภารกิจของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้นะครับ ไม่ใช่หวั่นไหว มีแต่เดินหน้าเต็มร้อย มั่นคง แน่วแน่ในเป้าหมายและอุดมการณ์นะครับ ทำพรรคก้าวไกลให้ แข็งแรงมากขึ้น ตอบสนองตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนมากขึ้น นะครับ ด้วยเป้าหมายภารกิจสามประการนะครับเรื่องแรก ช่วยกันสานต่อปฏิรูปพรรคอย่างต่อเนื่องเรียนรู้จากปัญหาและความผิดพลาดภายในของเรา นะครับแล้วคิดค้น แนวทางการทำงานใหม่ๆที่จะฝ่าฟันปัญหาและความท้าทาย เพื่อเป้าหมายทำพรรคก้าวไกลให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนนะครับทำให้พรรคการเมืองพรรคนี้ ให้สมาชิกและพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาเป็นเจ้าของเข้ามาร่วมขับเคลื่อน เป็นพรรคการเมืองที่เราอยากเห็นจริงๆนี่คือภารกิจส่วนที่หนึ่ง ปฏิรูปพรรคอย่างต่อเนื่อง สร้างความเข้มแข็งจากรากฐานที่แท้จริง ประการที่สอง เดินหน้าเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก ให้พี่น้องประชาชนเห็น แม้จะเป็นฝ่ายค้านซึ่งแน่นอนต้องทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหาร แต่ฝ่ายค้านเชิงรุก เป้าหมายของเราคือการเตรียมพร้อมเป็นพรรคการเมืองเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้า ดังนั้น ระหว่างยังเป็นฝ่ายค้าน ต้องใช้ทุกกลไกทุกพื้นที่ ทั้งในสภาและนอกสภา ในการผลักดันวาระที่ก้าวหน้าเพื่อแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ในการเตรียมบุคลากรเตรียมนโยบายในระดับปฏิบัติ เตรียมแนวทางเตรียมโรดแมพในการนำเสนอสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการจริงๆนี่คือภารกิจของฝ่ายค้านเชิงรุก สุดท้าย พวกเราทุกองคาพยพ ต้องช่วยกันทำงาน นะครับ อย่างสุดความสามารถ เพื่อพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติ จริงพิสูจน์ด้วยการทำงานจริง แสดง ให้สังคมไทยเห็นแสดงให้ผู้มีอำนาจได้ประจักษ์ว่า พรรคก้าวไกล ไม่ใช่ภัยคุกคาม ของสังคมไทย เราไม่ใช่ภัยคุกคามของใคร แต่พรรคก้าวไกลจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของสังคมไทย พรรคก้าวไกลจะเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างสังคมไทยในอดีต เพื่อเดินหน้าไปสู่อนาคต เราจะเป็นคนที่เชื่อม อดีตที่มีข้อจำกัดที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเดินหน้าไปสู่อนาคตให้พวกเราเท่าเทียมกันเท่าทันโลก เราเท่านั้นเป็นคำตอบสุดท้าย นี่คือ สิ่งที่พวกเราคงจะได้พูดคุยนะครับและทำงานร่วมกัน นะครับหลังการประชุมใหญ่นะครับต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้ พวกเราไม่ต้องกังวลอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลมีแต่แสงสว่างอยู่ข้างหน้าขอบคุณมากครับ
เราเชิญโอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับคุณชัยธวัช ตุลาธนนะครับหัวหน้าพรรคนะครับที่นะครับมากล่าว เปิดนะครับแล้วก็มีสารนะครับแจ้งให้ที่ประชุมทราบเดี๋ยวแบบเบื้องต้นนะครับก็ขอเชิญทางเจ้าหน้าที่ครับโต เอาโตขึ้นเลยครับ ก็ในวาระต่อไป นะครับหลังจากที่ทางองค์ประชุมครบแล้วนะครับแล้วก็ทางฝั่งประธานในที่ประชุมนะครับได้มีสารแจ้งให้ทราบนะครับเราก็จะเข้าสู่นะครับวาระที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรับรองนะครับรายงานการประชุมใหญ่วิสามัญนะครับก็เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่สักครู่นะครับ แล้วก็นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการประชุมภายในใช่ไหมครับผมก็ต้องขอเชิญครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายฟุตเทจเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอเชิญออก ออกจากห้องประชุมนะครับผม เชิญกันด้วยความรักครับไม่มีอะไร
ที่ที่นินจาปล่อยเด็ก มันมันบังนี่เปล่า ครับ อะไรครับ สงกรานต์ไปไหนอ๋อพี่ทิมชวน
ก็หลังจากวาระแรกนะครับในการที่คุณชัยธวัฒน์ ได้ขึ้นพูดพูดพูดบนเวทีนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวสื่อก็จะต้องลงข้างล่างนะครับซึ่งตอนนี้คุณชัยธวัฒน์ก็มานั่งคู่กับ คุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับ ได้นะโอเค
สงกรานต์ปีที่แล้วพี่ทิมยังยังอยู่ ช่วง ช่วงกำลังรับ
อันนี้หายจริง ไม่รู้ตกไหนไม่รู้
เดี๋ยวในช่วงที่รอสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวผมจะ ก็กล่าวถึง ทางประชุมครับก็ตามที่แจ้งกันให้ทราบนะครับในการประชุมใหญ่นะครับสามัญ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงข้างล่างกันแล้วนะครับนี่ก็คือบรรยากาศ
ครั้งนี้นะครับวันที่หกเมษายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ